สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการประกอบตัว rain shower นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น SL-L728B เป็น rain shower สีดำนะครับ วิธีการประกอบนะครับก็ ตัวนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ 2 รุ่น ตัวนี้จะเป็น SL-L728B แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ ฝักบัวจะเป็นแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็ตัว rain shower นะจะเป็นแบบเหลี่ยม ตัวนั้นจะเป็นรุ่น SL-L729B วิธีการประกอบนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ในอุปกรณ์ก็จะมี ตัวก้านนะครับ นี่คือตัวก้าน แล้วก็ อันนี้เป็นสาย สำหรับต่อเชื่อม ระหว่างตัววาล์วกับ ตัวก้าน rain shower นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายฝักบัว ความยาว 150 เซน นะครับ ต่อเข้ากับตัวฝักบัวตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุด ตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ นี่ตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำแบบนี้นะครับ ที่ตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำนะครับ ตัวนี้สำหรับยึดเข้ากับผนังนะครับ เราต้องขันสกรูอันนี้ออกมาก่อนนะครับ สกรู จุดนี้ เอาหกเหลี่ยมนะครับ เนี่ยจะมีหกเหลี่ยมให้แล้วก็หมุนอันนี้ออกมานะครับ อันนี้นี่ก็จะเป็น ตัวยึดเข้ากับก้านนะครับสำหรับตัวสไลด์ สำหรับยึดกับฝักบัวนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้เลยเป็น ตัว rain shower ฝักบัวตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีน็อตขันนะครับ อันนี้เอาไว้ขันตัว อันนี้นะครับ ขันระหว่าง ตัวเป็นทิศทางน้ำนะครับ เข้ากับตัวก้าน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดเข้ากับ ผนังนะครับ อันนี้นะครับหรือว่าเป็นก้าน แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไป แล้วก็ยึดเข้ากับผนัง อันนี้จะเป็นตัวก้านยึดผนังนะครับ ใส่อันนี้เข้าไป กับ ก้านฝักบัว ใส่เข้าไปกับก้าน rain shower ก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จากนั้นให้ค่อยเลื่อนมานะครับให้อยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับ สมมติว่านี่คือก้านเรนชาวเวอร์นะครับ แล้วก็ ว่านี่คือผนัง แล้วก็ ตรงนี้จะมีรูอยู่นะครับ รูอยู่2จุดนะครับเราก็เจาะรูผนังนะครับ เข้ากับผนัง นี้นะครับนี่ก็จะมีสกรูให้2ตัวนะครับสำหรับยึดกับตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่อันนี้ ยึดให้มันแน่นนะ ใส่ลงไปอันนี้ก็หมุนให้แน่นนะครับ ยิ่งหมุนแน่นเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็จะไม่ขยับเขยื้อนนะครับ นะครับ อันนี้ครับหมุนพอประมาณนะครับ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้ก็พอแล้ว นิดหน่อยนะ ให้มันแน่นพอประมาณนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือตัวก้าน สมมติเรายึดกับผนังนะครับ อีกด้านหนึ่งนะฮะ อีกด้านหนึ่งเป็นด้านของตัวนี้นะ เราใส่นี้ไปก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัวยึดฝักบัว ใส่เข้าไปก่อน นะฮะ เวลาเรากดมันก็สามารถเลื่อนได้เวลาเราปล่อยก็ มันก็จะหนืดนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเปลี่ยนทิศทางน้ำแล้วก็